ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ รูเบน อโมริมย้ำไม่เปลี่ยนสไตล์แม้ผีแพ้ถี่ยิบ อโมริมคุมทีมแมนเต็ดแพ้คารังต่อไบรตันอย่างน่าอับอาย 3-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม แต่เจ้าตัวระบุชัดว่าจะยังใช้ระบบหลัง 3 ต่อไปแม้จะทำให้ทีมเสียประตูไม่หยุด เนื่องจากเป็นสไตล์เดียวที่ตัวเองช่ำชอง เป็นเกมที่แพ้ในบ้านอีกนัด มันยอมรับไม่ได้สำหรับประตูที่เราเสียไปเราสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ ดังนั้นมันจึงขาดความเสมอต้นเสมอปลาย และเราเป็นกังวลจนทำให้เราเสียประตู กุนซือโปรตุเกสเอ่ย เป็นอีกครั้งที่เราเสียประตูอย่างรวดเร็วจากการบุกหนแรกของไบรตัน จากนั้นมันก็ยากที่จะพลิกสถานการณ์ เรามีความกังวลมากไปและพวกเขาทำได้ดีกว่า ต่อความผิดพลาดของอองเดโอนาน่าที่ทำให้ทีมเยือนได้ประตูที่ 3 อย่างง่ายดาย อาโมริมเอ่ยว่าเราไม่ควรปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น ทุกคนหลุดจากตำแหน่งไม่สำคัญเลยว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราเป็นอีกทีมที่แตกต่างไปในทุกๆด้าน ไบรตันเล่นกันได้อย่างสบายเราพยายามกลับมาสู่เกมแต่เราเล่นได้ไม่ดีพอ คุณคงจำเกมกับบอร์นมัธและฟอเรสต์ได้ ซึ่งเราเสียประตูแบบไม่ควรเสีย จากนั้นมันก็ทำให้ทุกคนลำบาก เราแพ้คาบ้านอีกหนมันยอมรับไม่ได้ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้อย่างรวดเร็วที่สุด มันชัดเจนผมมีแนวทางที่ชัดเจนเพราะผมจะไม่เปลี่ยนสไตล์ของเกมนักเตะจะลำบากผมเสียใจด้วยแฟนบอลต้องลำบาก ผมมีแนวทางเดียวในการทำงาน ผมรู้ว่ามันต้องคว้าผลลัพธ์ให้ได้ แต่เราต้องลำบากในตอนนี้ ผมคิดว่ามันชัดเจนสำหรับทุกคนบรูโน่ แฟร์นันด์สุดช้ำ ผีขยันแพ้ ชูนางนวลแจ๋ว แฟร์นันด์สังหารลูกโทษไม่พลาดช่วยให้ผีแดงไล่ตีเสมอนกนางนวลได้ 1-1 แต่สุดท้ายทีมเยือนตะบันประตูเพิ่มได้อีก2ตุงกระทั่งกำชัยได้สำเร็จ จึงทำให้กัปตันทีมเจ้าบ้านยอมรับว่าน่าช้ำใจกับผลงานของทีมในซีซั่นนี้ มันเป็นวันที่น่าผิดหวังสำหรับเรา มันไม่ใช่ฟอร์มที่เราต้องการกองกลางทีมชาติโปรตุเกสเปิดปาก สำหรับผมมันไม่สำคัญว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเยือน ความพ่ายแพ้เป็นเรื่องแย่เสมอ เราแพ้มากไปแล้วในซีซั่นนี้ ผมไม่คิดว่ามันเป็นผลดีเราขาดความกล้าหาญและไม่มีความเชื่อมั่นในการคว้าผลลัพธ์ เราทำได้กับเซาท์แฮมป์ตันก่อนหมดเวลา 8 หรือ 10 นาที อย่างน้อยเราน่าจะทำได้เช่นกันในวันนี้หากเรามีความเชื่อมั่นอีกนิด และมีความกล้าอีกหน่อย เราไม่ควรคิดว่ามันโอเคและปล่อยให้มันเลยตามเลย เพราะมันไม่โอเค ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อแพ้และอยู่ในอันดับที่เราอยู่ในตอนนี้ มันเป็นความพ่ายแพ้อีกนัดของเรา มันไม่สำคัญหรอกว่าพวกเขาจะชนะเรากี่ครั้ง ผมจำได้ว่าในอดีตพวกเขาไม่เคยบุกมาชนะที่นี่ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองที่เราคว้า3แต้มในวันนี้ไม่ได้ ต้องยินดีกับพวกเขาด้วย พวกเขาเล่นได้ดีและพวกเขาสมควรชนะ รูเบน อโมริมกุนซือแมนยูไม่ปลื้มลูกทีมที่เปลี่ยนตำแหน่งกันเองโดยที่ตนไม่ได้สั่งในเกมแพ้ไบรตันคาบ้านสำหรับเกมนี้นอกจากผลการแข่งขันที่ทำให้อโมริมไม่พอใจแล้วอีกหนึ่งประเด็นที่เขาโกรธมากๆก็คือการที่ดิโก้ดาโลกับนุแซมมาซาอุยสลับตำแหน่งกันทั้งที่ตนไม่ได้อนุญาตขณะเดียวกันยังมีการสนับสนุนระหว่างอามัดเดียโลกับอันโตนีที่ถูกส่งลงเล่นในช่วงท้ายเกม กุนซือชาวโปรตุเกสกล่าวว่าคุณสามารถรู้สึกได้เลยในช่วงท้ายๆเกมทุกคนเปลี่ยนตำแหน่งกันเองและนั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากเห็นอีกครั้งเราสามารถแพ้ได้แต่เราต้องรักษาตำแหน่งของเราให้ดีที่สุด อโมริมรับนี้อาจเป็นแมนยูชุดย่ำแย่สุดในประวัติศาสตร์รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับผลงานของต้นสังกัดในเวลานี้อาจทำให้พวกเขาเป็นทัพผีแดงที่ผลงานย่ำแย่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรก็ว่าได้ ความพ่ายแพ้คาโอลด์แทฟฟอร์ดในแมตช์นี้ทำให้แมนยูแพ้ 10 จาก 22 เกมในลีกซีซั่นนี้ถือเป็นการพ่ายแพ้เกมลีกเข้าเลข 2 หลักที่เร็วที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 1989 ถึง 1990 ในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน สถิติที่เลวร้ายยังไม่หมดแค่นั้นเพราะการปราชัยในโรงละครแห่งความฝันในเกมนี้ถือเป็นนัดที่ 6 จากการลงเล่น 12 เกมเหย้าในฤดูกาลนี้ซึ่งมากที่สุดนับตั้งแต่ซีซั่น 1893 ถึง 1894 อาโมริมเปิดใจเกี่ยวกับผลงานที่น่าผิดหวังของทัพผีแดงชุดนี้ว่าเรากลายเป็นทีมที่ย่ำแย่ที่สุดบางทีอาจจะในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมรู้ว่าคุณอยากได้พาดหัวข่าวเด็ดๆแต่ที่ผมพูดแบบนั้นเป็นเพราะเราต้องยอมรับเรื่องนี้และเปลี่ยนแปลงมันให้ได้ มีตกชั้นด้วยย้อน 13 ซีซั่นก่อนที่แมนยูมีแต้มช่วง 22 นัดแรกน้อยกว่าชุดปัจจุบัน หลังจากก่อนหน้านี้ไม่แพ้ใครใน 3 นัดแรกของทุกรายการรับปีงูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พบกับความปราชัยเป็นนัดแรกของปี 2026 หลังจากพวกเขาพ่ายไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 1-3 คารังโอลด์แทฟฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้เท่ากับว่าแมนยูไนเต็ดเพิ่งมีเพียง 26 คะแนนจากการลงเล่น 22 นัดในฤดูกาลนี้ซึ่งทางรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมก็ถึงขั้นบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นแมนยูไนเต็ดชุดที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรก็ได้โดยหลายคนเชื่อว่าเขาพูดแบบนั้นเพราะต้องการเน้นย้ำว่ามันต้องมีการยกเครื่องขนาดใหญ่ ทั้งนี้ที่จริงแล้วหากเทียบในประวัติศาสตร์ของแมนยูไนเต็ดมันเคยมี 13 ฤดูกาลด้วยกันที่พวกเขามีแต้มน้อยกว่าชุดซีซั่น 2024-2025 หากเทียบกับผลงานในลีกช่วง 22 นัดแรกของแต่ละฤดูกาลรวมถึงถ้าเปลี่ยนวิธีการนับคะแนนจากสมัยก่อนที่ทีมชนะได้ 2 แต้มมาเป็น 3 คะแนนแบบปัจจุบันซึ่งเราก็มีคำตอบด้วยว่ามันเกิดขึ้นในฤดูกาลไหนบ้าง 1989 ถึง 1990 24 คะแนนฤดูกาลนั้นทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันออกสตาร์ทได้เลวร้ายสุดขีดอย่างเช่นการปราชัยต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-5 และแพ้แอสตันวิลล่า 0-3 เป็นต้นจนสุดท้ายพวกเขาจบด้วยการเป็นที่ 13 ของลีกแต่ก็ยังมีแชมป์ FA คัพติดมือเป็นการเซฟเก้าอี้เฟอร์กูสันเอาไว้ได้ 1986 ถึง 1987 25 คะแนน ที่จริงฤดูกาลนั้นแมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทด้วยการมีรอนแอตกินสันเป็นผู้จัดการทีมก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นเฟอร์กูสันในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปี 1986 ซึ่งตอนนั้นเฟอร์กูสันก็ยังไม่สามารถทำให้ทีมมีผลงานดีขึ้นแบบทันควันได้ อย่างเช่นการแพ้นอริชซิตี้ 0-1 คาบ้านเป็นต้น ก่อนที่สุดท้ายในฤดูกาลนั้นแมนยูไนเต็ดจะได้อันดับที่ 11 ตอนจบซีซั่น 1973 ถึง 1974 21 คะแนน เป็นฤดูกาลที่แมนยูไนเต็ดของทอมมี่ ด็อกเฮอร์ตี้ทำผลงานได้เลวร้ายสุดๆ พวกเขาเคยไม่ชนะใครในลีก 9 นัดติดต่อกันด้วยซ้ำในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี 1973 จนถึงวันที่ 26 ธันวาคมของปีเดียวกัน และสุดท้ายฤดูกาลนั้นพวกเขาก็ต้องตกชั้น เพราะเป็นอันดับ 21 หรือก็คือตำแหน่งรองบ๊วย 1972 ถึง 1973 21 คะแนน แม้จะเปลี่ยนกุนซือจากแฟรงค์โอฟาเรลมาเป็นด็อกเฮอร์ตี้ในช่วงเดือนธันวาคมของปี 1972 แต่ว่าผลงานของแมนยูไนเต็ดก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ในช่วง 22 นัดแรกของลีก ก่อนที่พวกเขาจะจบด้วยการเป็นอันดับ 18 ในสภาพที่มีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียง 7 แต้ม 1970 ถึง 1971 23 คะแนน ซีซั่นนั้นวิลแม็กกินเนสคือกุนซือของทีมในตอนแรก แต่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมของปี 1970 ก็ต้องเปลี่ยนมาให้เซอร์แมตต์บัสบี้เข้ามากอบกู้สถานการณ์ของทีม ภายหลังทีมของแม็กกินเนสออกสตาร์ทฤดูกาลได้น่าผิดหวัง ซึ่งมันได้ผลลัพธ์ที่ดีเพราะสุดท้ายบัสบี้พาทีมจบด้วยการได้อันดับ 8 ของฤดูกาล 1936 ถึง 1937 20 คะแนน สกอตต์ดันแคนคือผู้จัดการทีมของพวกเขาในฤดูกาลนั้น และดันแคนก็ได้อยู่ในตำแหน่งจนจบซีซั่น แม้ว่าทีมของเขาจะมีผลงานย่ำแย่เกือบตลอดทั้งฤดูกาล โดยสุดท้ายแล้วแมนเต็ดก็ตกชั้นจากการเป็นอันดับ 21 1931 ถึง 1932 25 คะแนน ซีซั่นนั้นแมนเต็ดหล่นมาเล่นในดิวิชั่น 2 และช่วง 22 นัดแรกพวกเขาก็ยังเมาหมัดจากการตกชั้น อย่างเช่นการแพ้สโต๊กซิตี้ 0-3 และปราชัยต่อวูฟแฮมตันวันเดอร์ 0-7 ยังดีที่สุดท้ายพวกเขาก็เอาตัวรอดได้จากการจบด้วยการเป็นที่ 12 ของลีก 1930 ถึง 1931 9 คะแนน เชื่อหรือไม่ว่ากว่าที่แมนเต็ดจะตามหาชัยชนะในลีกนัดแรกของซีซั่นนั้นเจอ ก็ต้องรอจนถึงนัดที่ 13 ของฤดูกาลเลยทีเดียว โดยก่อนหน้านั้นพวกเขาเคยแพ้เชลซี 2-6 และฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 0-6 มาแล้ว ขณะที่ต่อให้เก็บชัยชนะนัดแรกได้ฟอร์มของทีมก็ยังน่าผิดหวัง จนสุดท้ายแล้วฤดูกาลนั้นพวกเขาก็จบด้วยการเป็นอันดับสุดท้ายของตารางคะแนน 1928 ถึง 1929 20 คะแนน แมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเฮอร์เบิร์ต แฮมเล็ตโชว์ฟอร์มในช่วงต้นซีซั่นได้น่าผิดหวัง อย่างเช่นการไม่ชนะใครในลีกในช่วง 6 นัดแรก หรือการแพ้ซันเดอร์แลนด์ 1-5 ในช่วงเดือนพฤศจิกายน และการพ่ายพอร์ตสมัธ 0-3 ตอนเดือนธันวาคม แต่สุดท้ายพวกเขาก็ยังจบด้วยการเป็นอันดับ 12 ได้ 1921 ถึง 1922 19 คะแนน 1914 ถึง 1915 20 คะแนน 1893 ถึง 1894 13 คะแนน 1892 ถึง 1893 17 คะแนน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ